ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์อย่าลืมนะครับผม fifa coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 23 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่น ๆ ให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี และอื่น ๆ อีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็จะมาทำการนะครับผมอัปเดตแผนนะครับที่คนขอเข้ามานะครับผมนะในที่สุดก็ ได้ทำแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็จะมาอัปเดตแผนที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะผมก็มีการเปลี่ยนแปลงจึงไอผมก็เล่น สี่ สี่ สอง อยู่แล้วแต่มีการเปลี่ยน Formation เล็กน้อยครับผมเป็น สี่ สี่ สอง สอง แล้วก็มีการเปลี่ยนแท็กติกเล็กน้อยครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาอ่าพูดให้ฟังว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างครับผมหรือว่าใครที่อยากจะใช้ตามผมก็สามารถปรับตามได้เลยนะครับผมนะโอเคครับก็เดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของ Formation กันนะผมการจะเปลี่ยน Formation ก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับผมนี่ครับอ๋อไม่ใช่อันนี้โทษทีครับ Custom Tactic นี่ครับตรงนี้ครับผมใน Custom Tactic เนี่ยมันจะมีให้เรากดปุ่ม แอล สอง เป็น Edit Game Plan ใช่ไหมเรากดปุ่ม แอล สอง ปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะมีขึ้นมา สี่ อันครับไอ้พวกแผนตรงเนี้ยเราเซตไว้นะครับผมเราเซตไว้แล้วเอาไปกดใช้ในเกมนะครับผมโดยการปรับเนี่ยครับเลื่อนลูกศร D-pad เนี่ยครับเป็น Ultra Defensive Defensive Attacking เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามแผนที่เราเซตไว้ครับผมส่วนไอ้แผนอันแรกเนี่ยผมเซตไว้เพื่อเอาเคมีเฉยๆครับจริงๆผมไม่ได้เล่น สี่ สาม สาม นะผมบอกก่อนครับผมผมเซตเอาไว้เพื่อให้มันลิงก์เคมีกันได้เฉยๆครับส่วนแผนที่ใช้จริงอ่ะผมจะใช้อ่าผมจะใช้ใน Custom Tactic ครับสี่อันนั้นจะเป็นสี่อันนี้ครับคือแผนเนี้ยจะไม่ได้ใช้เลยครับจะใช้สี่อันนี้ครับผมนะโอเคตรง balance ตรงกลางเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้เลยครับผมแผนหลักผมก็คืออันนี้ครับผม Ultra Defensive ครับอันนี้ ผมเลือก Formation เป็น สี่ สี่ สอง วงเล็บสองนะครับผมจะเป็น ซี ดี เอ็ม สอง ตัวนะแต่ก่อนหน้านี้ผมจะใช้เป็น สี่ สี่ สอง สอง ครับผมไม่ใช่ขออภัยครับเป็น สี่ สี่ สอง เฉยๆแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น สี่ สี่ สอง สอง ครับผม <laughs> เวียนหัวกับตัวเลข <laughs> โอเคเอาง่ายๆก็คือเปลี่ยนจากกองกลาง ซี เอ็ม คู่เปลี่ยนเป็น ซี ดี เอ็ม คู่ครับผมมันจะใกล้เคียงกับแผนเดิมมากๆครับผมแค่เปลี่ยนจากตำแหน่ง ซี เอ็ม เป็น ซี ดี เอ็ม แค่นั้นเองครับผมแท็กติกผมก็ปรับตามนี้เลยผมเป็น balance balance แล้วก็ส่วน Chance Creation เนี่ยใช้เป็น Direct Passing ครับผม ห้าสิบ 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 คือเหมือนไม่ได้ปรับเลยแผน <laughs> Player in Box เป็น หก ครับ แล้วก็ Corner สอง Free Kick สอง ครับ ในส่วนของ Instruction เนี่ยผมปรับผู้รักษาประตูเป็น Come for Cross แล้วก็ Sweeper Keeper นะครับ แต่อันนี้ต้องดูด้วยนะ ผมย้ำก่อนนะครับ การจะใช้การจะใช้พลังการจะตั้ง Instruction แบบนี้ต้องดูด้วยนะครับ ว่าประตูของเราเนี่ยสามารถออกมาตัดบอลได้ดีแค่ไหนนะครับผมนะ Center Back ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันครับปล่อยมันไว้ แบ็คขวาผมปรับเป็น stay back while attacking ครับผม แบ็คซ้ายเช่นเดียวกันครับ stay back while attacking ครับ ปีก สอง ข้างผมปรับเหมือนกันครับผมก็คือ come back on defense cut inside get in behind แล้วก็ get to the box for cross ครับผมให้มันลงมาช่วยเกมรับจริงๆ มันก็ไม่ได้ลงมาช่วยแบบชิบหายวายป่วงหรอกครับ แต่มันก็ลงมาช่วยในระดับหนึ่ง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโหวงเกินครับผม ส่วนกองกลาง สอง ตัวเนี่ยผมปรับต่างกันครับผม เอาตัวขวาก่อนครับผมปรับเป็น stay back while attacking แล้วก็ปรับ cover center ครับ ส่วนตัวซ้ายเนี่ยเป็น get forward แล้วก็ cover cover center ครับ ตัวกลางก็จะทำหน้าที่ยืนหน้ากองหลังเลยคอยแย่งบอลปัดกวาดครับผม ส่วนตัวซ้ายเนี่ยก็จะมีหน้าที่สอดเข้าไปทำเกมในกรอบครับผมเข้าไปเล่นเกมรุกเข้าไปยิงในกรอบครับก็ต้องเป็นตัวที่อาจจะต้องเล่นเกมรุกดีหน่อย ส่วนตัวขวาเนี่ยผมก็ไว้สำหรับตัวที่เล่นเกมรับดีหน่อย แต่ทั้ง สอง ตัวก็ต้องอ่าเป็นมิดฟิลด์ box to box ที่จ่ายบอลดีเช่นเดียวกันครับผม ส่วนกองหน้า สอง ตัวผมก็ปรับต่างกันเช่นเดียวกันครับ ตัวซ้ายเนี่ยผมปรับ balance attack ตัวไอ้ตัวซ้ายผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเลยดีกว่า เอางี้ดีกว่าครับ ส่วนตัวขวาเนี่ยผมปรับเป็น stay central แล้วก็ get in behind stay forward ครับผมนะ instruction ก็ปรับตามนี้ครับ อันนี้คือแผนหลักของผมเลยนะ แผนหลักของผมผมใช้เกิน โดยปกติแล้วผมใช้บ่อยมากอะ่ะ น่าจะสมมติผมเล่นก็ต้องมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอ่ะที่จะใช้แผนนี้ครับ ไอ้แผนเนี้ยผมไม่ได้ใช้เลยครับ อันนี้ผมเอาไว้สำรองเอาไว้แบบลองแผนอื่นเล่นๆ อันนี้ไม่ได้ใช้เลยครับ ถัดมาที่ สี่ สอง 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 ครับ อันนี้ attacking ครับ อันนี้ผมใช้เวลาโดนตามอยู่ลูกหนึ่งหรือ สอง ลูก หรือว่าเจอแผนคนที่เขาใช้หลัง สาม หรือว่าใช้แบ็คเติมอะไรเงี้ยที่กองหลังเขาน้อยๆ ผมจะใช้แผนนี้สู้ครับผม แผนนี้ผมก็ปรับคล้ายๆกันครับผมเป็น ห้าสิบ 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 หก สอง สอง เหมือนกันครับผม แต่แท็กติกเนี่ยจะต่างกันหน่อย defensive style ผมใช้เป็น possession loss ครับ แล้วก็ build up play เป็น balance ส่วน chance creation เป็น forward run ครับผม ในส่วนของ instruction เนี่ย back อ่า back สองฝั่งเนี่ยปรับแค่ stay back ครับผมประตูเหมือนกันนะ back สองฝั่งปรับแค่ stay back ครับผมกองกลาง สอง ตัวเนี่ยมันเป็น สี่ สอง สอง สี่ สอง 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 ไงก็จะเป็นคล้ายๆกับไอ้สี่ สี่ สอง วงเล็บ สอง นะครับ <laughs> ตัวเลขอาจจะงงหน่อยนะ ฟังช้าๆหน่อยนะครับผมสำหรับ ซี ดี เอ็ม ตัวขวาเหมือนกันครับ เป็น stay back แล้ว cover center ซี ดี เอ็ม ตัวซ้ายเป็น get forward cover center ครับ กองหน้าคู่เนี่ย ตัวนี้จะแตกต่างกับแผนเมื่อกี้นิดนึงครับ จะปรับเป็น stay forward แต่ที่เหลือเหมือนเดิมครับ ส่วนตัวขวาเนี่ยเป็น stay forward stay central แล้วก็ get in behind ครับ ส่วนมันจะต่างตรงปีก สอง ฝั่งหลักๆเลยครับ กับแผนเมื่อกี้นะ ก็คือปีกผมเนี่ยจะไม่ลงเลยครับ ผมตั้งเป็น stay forward ทั้งคู่แล้วก็ get in behind แล้วก็เป็น dip wide ด้วยครับผมนะ ตัวนี้จะไม่ลงเลยแล้วก็จะยืนชิดเส้นด้วย จะไม่ลงแล้วก็ยืนชิดเส้นสำหรับปีก สอง ข้างครับผม เอาไว้เจาะพวกแบบเวลาแบบเล่นหลังสามอย่างเงี้ยจะใช้งานได้ดีมากครับ เรียกได้ว่ากินเลยอะถ้าเจอพวกหลังสามนะหรือว่าพวกที่ใช้แบ็คบุกเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบครับผมสำหรับแผนนี้นะหวานเจี๊ยบครับ แล้วก็สุดท้ายครับผม สี่ สอง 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 ครับผมแผนนี้เป็นแผนแรกครับแผนนี้ก็เอาไว้เวลาโดนนำสองสามลูกแล้วเวลาใกล้หมดแล้วก็คือ ไม่ได้ไม่ได้เพิ่มก็เสียเพิ่มแค่นั้นแหละครับ <laughs> ก็ปรับเป็น constant pressure นะครับผมตัวนี้สี่สิบห้า หกสิบ ครับผมในส่วนของ offense เนี่ยเป็น fast build up แล้วก็ forward run ครับผม หกสิบ หก สอง แล้วก็ หนึ่ง ครับผมนะในส่วนของ formation เป็น สี่ สอง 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 ครับผม ประตูปรับเหมือนเดิมครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็ปรับเหมือนเดิมครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาผมยังไงก็ไม่เติมนะยังไงก็ไม่เติมครับอ่ากองกองหลังไม่ได้ไปยุ่งอะไรครับ ซี เอ็ม ตัวขวาเนี่ย ซี ดี เอ็ม ตัวขวาเนี่ยเป็น Stay back while attacking cover center เหมือนกันครับ อันนี้เป็น get forward cover center เหมือนกันครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น stay forward get in the box อ่าแล้วก็ศูนย์หน้าเนี่ยเป็น mix attack stay forward แล้วก็ stay forward get in behind ครับ จะสังเกตว่า สอง อันเนี้ยจะค่อนข้างคล้ายกันครับผม attacker กับ ultra attacking เนี่ยมันจะค่อนคล้ายกัน ค่อนข้างคล้ายกัน แต่ว่ามันต่างกันตรงที่ tactic ครับ อันนี้เป็น constant pressure กับ fast build up ก็คือจะโหมเลย fast build up forward run ก็คือนักเตะทุกตัวที่มีโอกาสเติมเกมรุกได้มันจะเติมหมดเลยครับ แล้วก็เวลาเราเล่นเกมรับเนี่ยจะเป็นแบบแบบ pressing แบบ pressing หนักครับ คือ pressing ไม่มีหยุดก็คือ stamina จะลดไวมาก ข้อดีก็มีครับคือแบบพยายามเอาบอลมาให้ได้ไว ข้อเสียก็คือหลังอย่างรั่วครับผมนะ ก็เป็นแผนแรกครับ ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เป็นแผนหลักหรอก <laughs> เอาไว้จวนตัวจริงๆครับ ส่วนอันนี้ก็เอาไว้แบบเจอหลังสามหรือว่าอะไรเงี้ย หรือว่าจังหวะแบบตามสักลูกนึงอะไรเงี้ย จะเพิ่มเกมรุกขึ้นมาหน่อย ส่วนนี้ก็แผนปกติของผมครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับแผนของผมนะ ก็ไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแบบเป็นพิเศษนะครับผมนะ แบบว่าต่างจากเดิมมากเปลี่ยนส่วนใหญ่จะเปลี่ยนจาก ซี เอ็ม เป็น ซี ดี เอ็ม ครับ เพราะตอนแรกผมใช้ สี่ สี่ สอง ใช่ไหม แต่ผมรู้สึกว่ากลางมันลอยไปนิดนึง ด้วยความที่ว่าเรามีกลาง สอง ตัว ผมรู้สึกว่ามันจะเล่นยากไปหน่อย ผมก็เลยเออปรับเป็น สี่ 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 สองวงเล็บ สอง อย่างนี้จะดีกว่าครับผมนะ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกันครับ ยังไงขอบพระคุณทุกคนมากครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะผม ถ้าใครชอบนะครับผม โอเค ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผม เจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผม เจอกันจ้า